ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tomorrow Gamer <coughs> นะครับ ช่วงนี้เป็นหวัด <coughs> อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าคลิปไหนสักคลิปหนึ่งเนี่ยแหละครับ ว่ามีคนอยากเห็นผมเล่น Jinx สอนเล่น Jinx ซะหน่อยอะไรประมาณนี้ผมก็บอกเลยว่าสอนได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนของเราตอนนี้ก็คือไปที่ป้อมข้างล่าง <laughs> โดยเร็วนะครับ โอเค support ของเราคือมอร์กาน่านะครับ โก้มึงไม่ต้องรัดกูไอสัตว์
ไม่ได้ลาดจะบ้าเหรอใครจะไปลาดเลือดเลยกลับแล้วกลับแล้วโอ้เจ็บเจ็บแน่แน่แน่มาถึงก็อยากจะไพ่
<laughs> เฮ้ยเอาดิ เอาดิไอสัตว์
เลื่อนรถไปกี่เลื่อนรถไปกี่อุ้ยแบบนี้เลย What the fuck
อะไร อะไร
เอ๊ะ
ทำพี่อะไร
ทำไมมันติดอ่ะอ๋อมิเนียนมันเดินมาพอดี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโก้
ไม่ได้แย่งมึงดูฟาร์มกูได้เลยทีม
โก้ไม่อยู่ตรงนี้โก้
แม่ วันเดือนปี โคตรไกลเดี๋ยวขอไปปักหัวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้มันปักไงวะไหนดูดิ ปักงอ ตัวลงตัวที่มันมาใหม่นี่ซัพพอร์ตใช่ไหม เอ้า
โก้ทำเหี้ยอะไรครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องฟาร์มก่อนนะครับผม ขั้นตอนการเล่น ADC ทุกตัว หามุมหามุม
ตัวไหนก่อนเนี่ย ตัดแม่งเลยแม่งตัด
จัดเลยจัดเลยสัตว์จัดเลย เข้าเข้า
ไปไปอุ้ยไอ้เหี้ยฟิส
ไอ้บอก AFK ไงสัตว์โอ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูแลก โอ้โห
เสียงเกมกระตุก
ผมแลก โอ้โหเห็นเลยครับผม โอเคนะครับผมขั้นแรกให้ออก BF Sword เลยนะครับ
ยิงดิยิงดิยิงอย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเพื่ออะไรครับไอ้สัตว์
พอใจครับ อะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูอยากลองเล่นมานานละ
<laughs> โก้เดี๋ยวมึงตายไอ้สัตว์โก้ <coughs> พอออก BF แล้วนะครับผมให้คนออกPickaxe นะครับ
ยึดตุ
เอาไอ้เหี้ยกูทำอะไรเนี่ย
<laughs> มึงจะจับแมลงเลยไอ้เหี้ย โอ้ มาแล้วโอ้โหมาแล้วครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
วิ่งเพลินละเพลินละเอ้ยได้ <laughs> รอด
เฮ้ยไอ้เหี้ยโก้
แฟก เอ้ย เอาไปเอ้ย ไอ้ดิว ทีมดับเบิล็
เย ดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาอันนี้
เฮ้ยเงิน 30 บาทกูต้องไปเอาให้ได้
แล้ว ก็อันนี้ เฮ้ยฟิสฟิสฟิสไอ้เหี้ยโก้โก้
โอ้
stun ดิ ulti ulti ulti
เอ้าไอ้เหี้ยหนีทันไอ้สัตว์ทีม เอลมี เออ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 ไอ้สัตว์เออเออเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บ
อะไรไปไหน
ฆ่าให้ได้อือ กูสาบโมกหน้าตัวคิวใส่ให้นะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ เฮ้ย
เยส
โดนได้ไงวะ
เฮ้ยมาไอ้เหี้ยสตัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย not today bitch มาเดี๋ยวเดิน
เออ
เดินนี่แบบ กระโปรงมันเยอะขนาดนี้
<coughs> อ่ะ
ไม่ยากหรอวะ
พอเสร็จแล้วนะครับผมให้ออกไอ อันนี้ให้ได้นะครับ ใครงบน้อยก็ออกอันนี้ไปก่อนแล้วไปเก็บตังค์นะครับแต่ ถ้าเลือกไม่ได้ว่า critical หรือไอ้ดาบ dagger นะครับผม
ดาบฟันวิญญาณ
เดี๋ยว
อือ
ไม่เกี่ยวให้เลือกอันนี้ก่อนนะครับผมมันจะได้โจมตีแล้วบวกกับ passive ของ Jinx นั่นเองโอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิม สตัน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  เอาไงเอาไงเอาไง เฮ้ยกูขอ เฮ้ย เอา
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did.
สตัน กูไปแล้วเด้อ อะ
ไอ้สัส
โอ้โห มาอย่างนี้ อย่างนี้โอ้โหหลบแบบดิจิตอล แหม่
เฮ้ยไปดิ โก้ ulti มึงมีป่ะเข้าไปเลยโก้ ulti โอเค
โอ้ เอ๊ะ ทำไมกูต้องทำเพื่อ ADC เดี๋ยวกูออก หน้ากากไฟก่อนกูจะไม่เล่นแท้งหรอกนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เป็น โอ้โหเด้งดับเบิล เฮ้ย ปัก
โอ้โห
ถอย
โอ้ยโอเคอ่ะมีตังละ เฮ้ย อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกออกอันนี้ก่อน
เฮ้ยกูอยากลองเล่นตัวนั้นตัวใหม่ๆตัวนั้น
เออนั่นแหละ
ไปชิบหายเลย
คือการออกเลือดเนี่ยควรออกอย่างน้อยประมาณ3อันนะครับ รีบๆตีป้อมนะครับ ถ้าเห็น passive ไปตรงนี้ไหมฮะคือถ้าตี3ครั้งเนี่ยเราจะตีชิบหายละ เออ ไอ้สัตว์อ๋อ เก็บตังค์ซื้ออันนี้ <coughs> อันนี้ด้วยนะครับผม จะได้ใช้บอร์ดได้2อันอย่างน้อย แล้วก็คุยดาวได้เร็วนะครับ อ่ะ ซื้อได้ละ ซื้ออันนี้เสร็จแล้วนะครับผมให้ซื้อ อันนี้ตีเก็บเลือดไป อ่ะ โอเค
ทูเดย์บิท <laughs> ยี่ โอ้ ยังไม่เก็บใช่ไหมสักมับ มาเด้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  วายวายวายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
go back
เอ้า ไอ้เหี้ยทำอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องการอะไร มันตีไปแล้วครับ
อันติมาแล้วครับ
โดนใครบ้าง
ตื่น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 ไอ้
ทีม
เอ้าไอ้เหี้ยทำอะไรวะเนี่ย
นี่ Jinx ยิงแรงแล้วทำเป็นพูดดีค่ะกู เฮ้ย ตีกูแล้วมันตีกู กลับ กลับละ
อะไร ปากวอดพี่อะไร เก็บตังค์ซื้ออันนี้ เสร็จแล้วก็ซื้ออันนี้
โอ้ไอสัตว์เจ็บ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 
อ่ะนะครับ <coughs> พอซื้อรองเท้าของตามนี้เสร็จนะครับผมให้ขายของทิ้ง ให้ขายของอันนี้ทิ้ง แล้วก็เก็บตังค์ซื้อ <coughs> อันนี้แทนนะครับ
เอ๊ะดูมังกรดิ damage มันนิดเดียวนะทำไมมันยิงว่า
โอเค
โอ้โห สวยครับงั้น
<laughs>
ระวังโดนตัน เรียบร้อยคอมโบรัว
ไปละมึงไอ้สัตว์นั่นแหละ ไปไหน ไปไหน ไม่เป็นไรเบน
ๆ
<laughs> เอาเลย เอาให้แตกไปเลยเบน
เอาแตกแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ไอ้เหี้ย เอา
โอ้ยเหี้ยเอาหลบได้
อะไรไปไหน <laughs> ไปไหน
โอ้ โอ้
ไปไหน
โอ้ชิต
ไปไหน
มามัน อุ้ยไอ้บ้า วืดทีมมามัน ทีมมามันอ๋ออ๋อ จะตาย จะตายห่า
เอาป้อมนี้เลยแล้วเดี๋ยวจะไปไอ้ป้องกันมิด
นี่
โอเค อะไรเซต
นี่มานี่แล้วมานี่แล้ว
ไม่เป็นไรมัตยีโคตรกากทีม
ไปละไอ้เหี้ย
อุ้ย ทีม
สตัน
ไปเลยเบนอันติ
อย่างนั้นแหละ
โอเค
ถอยดิมึง
เหี้ย
กลับปล่อยมันไอ้เหี้ยเบน
จะเดิน
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ยีด <laughs> ทัน
โอ้ วอวิกสมัยดิ เขาไม่ค่อยชอบสมัยนะวอวิก
เก็บไว้ใช้ตอนนั้นไง
ทำไมไอ้สัตว์ทำไม
จะติดตัวไหมเอาโอ้โหไปไหนไปไหนเอื้อโดนตี
อุ้ยไอ้เหี้ย อันเดอ เฮ้ยมีเนียนเอาดิมีเนียนไอ้เหี้ย
เอออันนี้
ไอ้สัตว์
อุ้ยได้ ได้ไหม
เอ้ย W กูป้องกันกูอยู่
อุ้ยทีมันติ
ไม่มีอันติไปแล้ว
มาแล้วนี่เราไม่ได้แดกหรอกเก่งไง เอื้อ
โอ้ย
ชนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
มันชนะเร็วเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยอีก3
มา
แมตช์จะเหลือ
เข้ามา
ไม่เห็น work เลยเหี้ย
มีคนกดให้กูคนเดียวมา 120พอดี
มา โอ้ โห ไอ้เหี้ยไทยมาเฟียไอ้สัตว์โก้
โอ้ 20 นาทีเดี๋ยวแบนรหัสแม่งเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย นะครับผมก็เป็นเวลา 20 นาทีที่เรารอ Leaf Buster คนที่ชื่อไทยมาเฟียหรือว่าคุณโก้นั่นเองนะครับเราก็มีจังหวะ cutscene อะไรมาให้คุณผู้ชมดูนิดๆหน่อยๆก็ไปชมกันเลยครับ
เออหน้าทำหน้าตามหน้าไฟให้เต็มดิเน้น
แย่แม่งเลย
เห็นที่พวกนี้มันทำอะไรนะผมก็มันก็ไม่รู้ตัวนะผมว่า ผมเนี่ยถ่าย <laughs> วิดีโออยู่นะครับผมก็เลยเอามาเป็นช่วงของรายการ Tomorrow Gamer เป็นแบบระหว่างรอนั่นเองโอเค ไปดูมันก่อน
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยมาบอยไอ้สัส บอย
เบนมึงทำอะไรมึงอะ
โอ้มา บอย
นอนเหี้ยอะไรมึงไม่คิดว่าคน screenshot ไว้หรอเบน
ดีไงกูเสร็จละ
นั่งหัวเราะไม่เป็นไรแล้วโอเคเตรียมพร้อม
อย่าอ่อนไอ้เหี้ยกูไม่ใช่คนอย่างนั้น
เอาในเกมมา
มึงเป็นเหี้ยอะไรแบบ
ไอ้เหี้ย แม่งสะดุ้งไอ้สัส
Love me like you do la la love me like you do ไอ้เหี้ยนั่งดมไข่โคตรทุเรศไอ้เหี้ย
อือฮะเอดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเบน เราไปดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างสิงอยู่ณที่แห่งนี้ก็เป็นได้ เฮ้ย เดี๋ยวแม่งต้องแฟลช ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยเหี้ยเบนกลับมา
เอามันดิ ที่มึง
โอ้
ที่กูได้
มึงดูทารอนมันจัดกูขนาดนี้ละกลับ
มึงมาดิไอ้สัส นะครับผมก็ช่วงสาระนะครับว่าถ้าหากว่ามอร์กาน่าสตันได้เนี่ยก็ควรเอาตัว E เนี่ยดักหลังมันไว้ไม่ให้มันหนีนะครับ
Why? What am doing? เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ ตันดิตันเออ
โอ้
พิมพ์พิมพ์มาทิ้ง พิมพ์
ไอ้สัส
อ๋อนี่เนี่ยนี่
สี่คนไอ้เหี้ย เห็นแล้วปวดขมับนะครับผมอย่างที่เห็นเมื่อกี้
เฮ้ยพิมพ์มามัน เฮ้ยโอ้โหกูนึกว่าจะตาย
เอาไอ้เหี้ย
จะไม่ได้เด็ก เอ้ยแต่กูต้องไปช่วยพวกมึงซะละ
โอ้โห
หลับหลับ
เพื่อนเอ๋ยถ้าเจ้าทิ้งเราณบัดนี้ก็เหมือนกับเจ้าทอดทิ้งตัวฉันเองจงยืนอยู่กับเราเถิดด้วยความกล้าหาญของท่านและกำลังของเรา
โอ้โห
จะสามารถพลิกชะตากรรมแข็งเงินแผ่นดินได้
ปัญญาอ่อนเหี้ย ไอ้เหี้ยโกตายมึง
ตาย
โอ้
โอ้โหสตัน
ก็โดน เรียบร้อยโดนตบลอยครับเรียบร้อยหลับ สดินเข้า
เออไอ้สัสอันตียังไม่ได้ใช้เลย
โอ้เรียบร้อยจัดไปเกิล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 ไอ้สัตว์อย่ามึงอย่าเล่นอย่างนี้กูไม่เอากูไม่เล่น
ไอ้ควายตาย
ไม่เล่น
เออ
โอ้ไอ้สัตว์
ที่กูคือ
ไอ้สัตว์โดนดัก
อ๋ออ๋อ อ๋อเจ็บอ๋ออ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเบนกลับเลยไอ้เหี้ยฟิโอล่าอย่าไปไอ้สัตว์มาป้องกันมิดก่อน
เอ๊ะ ดู กูเนี่ยดูเขิม
ไอ้เหี้ยเบนลงอันติมึงโดน ไอ้เหี้ยก็พุ่งพุ่ง พุ่ง ป้องกันป้องกัน
เอามันให้ตายเอามันหนีหนี
สวยงามสวยงามป้องกันมิดไว้ได้ ตดมือตดมือตดมือไอ้เหี้ย
ตบมือพ่องตบมือ
อ๋อตบตบ
ทำกันอ่ะ
เออยังจะโดนกูอีกอ่ะมึงก็ตีซะหมดเลยนะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ใช่
โอ้ อารอนโคตรแรง
โอ๊ย
โอ
โอ้ตาย
้
โอ้ ถ้าเรายิงตัว W ไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถโดนทารอนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแกไม่รอดแน่
เอา
โอ้
สะท้อน damage มา จัดไป
เอ้าแลกกันเฉย อะไรสัตว์อยู่กับสามคนกูก็ฆ่ามึงได้นะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยช้าชิบหาย
ทีม เอามันทีม
เดี๋ยวกูไป ข้างบนก่อน
เอามันให้ได้
ทำไม Jinx ไอศาสตร์
ไปหมด
ต้อง
ทำไม
ตามไม่ทันไหนอ่ะ แม่งวิ่งเร็วเกินนะครับกูวิ่งช้า
ทำไมไอศาสตร์
เหี้ยเมื่อกี้เดินไปถามมึงฐานเราเลยไงวะ ไปไม่ถอดหนีมึงดูมันหนีโคตรไกลอ่ะ
ทีมันติปั๊มยังไม่ตายครับ
ตาเป็น
<laughs> เฮ้ยกูมาแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยรอเกิดก่อน รอเกิดก่อน
เฮ้ยอย่าพึ่ง โอ๊ยตายละ
รอปิ้ง อ้าว
ไอ้สัตว์กูไม่ออกกล้องเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็ไม่ออกไอ้เหี้ย
ไหนไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยมึงดูไฟกูล่า
อ๋อก่อนจะบอกลานะผมก็ต้องขอให้ดูเทคนิคการเล่นด้วยว่าผมเล่นยังไงนะผมแล้วก็เอาฝึกวิธีการที่ผมเล่นนั้นเอาไปใช้เองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ